ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระคัมภีร์ในวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ โฮเซีย ที่ ไปพูดถึงความหายนะของประชาชน เพราะว่าประชาชนทำผิดต่อพระเป็นเจ้า อาณาจักรเหนือนั้น มีความเจริญเติบโตพัฒนา แล้วก็ โฮเซียก็ไปประกาศคำทำนายไว้ สิ่งที่เห็นประชาชนกระทำก็คือหันเหออกไปจากพระเจ้าเนี่ยโฮเซียก็ต้องไปตักเตือนเขา บอกว่า สวนผลไม้ที่ เคยมีผลนั้นน่ะ คราวนี้ เขาก็จะ หมดผลนั้นไป เพราะว่า เขาไม่เชื่อฟัง พระเป็นเจ้า ท่านบอกว่า อิสราเอลเป็นเถาองุ่น เขียวชอุ่มที่มีผลมาก เขายิ่งเกิดผลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างแท่นบูชาขึ้นมากเท่านั้น แท่นบูชานี้คือหมายถึงแท่นบูชาพระเท็จเทียม ไปตามใจของตนเอง แผ่นดินของเขายิ่งอุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสร้างเสาศักดิ์สิทธิ์ให้ งดงามยิ่งขึ้นเท่านั้น ใจของเขาไม่ซื่อสัตย์กับพระองค์อีกแล้ว เขาจึงต้องรับโทษ เพราะความผิด พระเจ้าจะทรงพังแท่นของเขา จะทรงทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขา และเขาจะพูดว่าพวกเราไม่มีกษัตริย์พวกเราไม่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา เราเห็นความเจริญรุ่งเรืองในหลายครอบครัวในหลาย สังคมในหลายประเทศเนี่ยเมื่อเจริญมาแล้วก็ไขว้เขว ในหลายด้าน ไม่ยึดถืออุดมการณ์ไม่ยึดถือศาสนาไม่ยึดถือหลักศาสนาอีกเลย แล้วคิดว่าตัวเองก็ใหญ่เท่ากับพระเจ้า พระเจ้าจะมีความจำเป็นเมื่อตัวเอง ต้องการก็จะเรียกหาแต่ในเมื่อพระเจ้าตอนนี้เขาไม่ต้องการแล้วเนี่ยเขาก็ทำตามใจของตนเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ บอกกับพวกเราว่า ถ้าพวกเราไม่ระมัดระวังนะครับพี่น้อง เราก็จะเป็นเหมือนกับชาติอิสราเอลในสมัยนั้น ที่ เมื่อมีความร่ำรวยมาแล้วก็ทิ้งพระเจ้าง่ายๆสร้างสิ่งเท็จเทียมขึ้นมารูปประติมากรขึ้นมา ดังนั้นเราจึงเห็นว่าโฮเซียเนี่ยไปเตือนประชากรเนี่ยให้ฟื้นฟูความเชื่อของตนเอง ฟื้นฟูความซื่อสัตย์ที่ตัวเองเคยมี ผ่านทางบรรพบุรุษมาเนี่ย แล้วก็ ในที่สุด โฮเซีย ทำหน้าที่แล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่าพูดใส่กำแพง ภาษาไทยของเราก็จะบอกว่าเหมือนกับเป่าปี่ใส่หูควาย ดังนั้นเราจึงมาดูซิว่า พระวาจาของพระเป็นเจ้าที่เราได้ยินแล้วเนี่ย เราจะทำเฉยๆหรือเปล่าทำเหมือนกับคนหูหนวกหรือเปล่าหรือหูตึงหรือเปล่าหรือฟังคำเดียวแล้วก็คำอื่นไม่ฟังหรือเปล่า พระเยซูเจ้าเคยพูดในพระวรสารในบุญมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสามว่า จะเป็นการยากมากสำหรับคนร่ำรวย ซึ่งในที่นี้พ่ออยากจะบอกว่าร่ำรวยไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยเงินอย่างเดียว แต่อำนาจวาสนา หรือสิ่งต่างๆที่ตัวเองมีนั่นแหละ เป็นการยากสำหรับคนร่ำรวยที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ส่วนในพระคัมภีร์พระธรรมใหม่นั้นก็บอกว่าพระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์สิบสองคนเข้าพบประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด พวกเราแปลกใจที่ทำไมพระองค์ไม่เลือกเกินสิบสอง ก็เพราะว่ามันมีความเป็นมาในอดีตว่า ก่อนที่จะมาถึงพระคัมภีร์ใหม่ที่พระเยซูเจ้าบังเกิดมาแล้วก็ได้เลือกอัครสาวกเนี่ยมันก็มีความเป็นมาว่าพระเป็นเจ้าได้เลือกสิบสองตระกูล เป็นตระกูลของยากอบ ที่มีลูกสิบสองคน และเขาก็ถือกันมาว่าเออตระกูลนั้นเป็นอย่างนั้นตระกูลนี้เป็นอย่างนี้ คราวนี้ เลขสิบสองตัวนี้ก็เป็นเลขที่ไม่ใช่เป็นเลขอะไรที่ ที่จะเป็น เอ่อ เรื่องเชื่องมงายแต่ว่าพระเยซูเจ้าก็เลือกอัครสาวกสิบสองคนให้สอดคล้องกับสิบสองตระกูลในพระคัมภีร์เก่านะครับ และดูแต่ละท่านนั้นเป็นยังไง หลายคนก็บอกโอ้ พระเยซูเจ้านี่ กล้าเสี่ยง พอรับแต่ละคนมาเนี่ย โอ้ ชื่อเสียงก็ไม่ค่อยจะดีความเก่งกาจก็ไม่มี ฉะนั้น เมื่อพระองค์ เรียกมาแล้วก็ต้องต้องให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพยังไม่พอต้องเปลี่ยนแนวความคิดต่างๆของเขาเพื่อจะได้ฟังพระเยซูเจ้าเทศสอนพระวาจาของพระเป็นเจ้าเนี่ย อันนี้ก็คือ การที่ เขายอมที่จะมาเป็นศิษย์ของพระองค์ทั้งๆที่ความ สามารถจำกัด ถ้าจะบอกแล้วก็บอกว่าคนสมัยนั้นมีคนเก่งกว่านั้นเยอะแต่พระองค์ไม่เลือก เพราะพระองค์ไม่ต้องการคนเก่ง ในชีวิตของพระศาสนาจักรก็เหมือนกัน คนที่เก่งในด้านความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ย พระศาสนาจักรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่หลายครั้งสิ่งที่ คนควรคนเก่งนั้นก็คือควรจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และมีความสัมพันธ์กับคนอื่น เป็นคนที่รักพระเจ้ามากที่สุด และสามารถที่จะรักทุกๆคนทั้งๆที่บางคนเนี่ยไม่เห็นดีกับเรา บางคนตั้งตัวเป็นอริ ในพระเยซูเจ้ายังบอกเลยว่า จงรักแม้กระทั่งศัตรู เนี่ยเราเห็นอัครสาวกมา เรียงแถวให้เราดูแล้วเราก็บอกแหมพระเยซูเจ้าเนี่ย เสี่ยง แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าพระองค์ไม่เสี่ยง เพราะพระองค์จะ พยายามอบรมเขาสามปี ให้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้านั้นไม่ใช่พระเป็นเจ้าของคนร่ำรวย แต่เป็นพระเป็นเจ้าของคนที่ยากจนขัดสน เป็นคนที่ต้องการพระองค์ในทุกด้าน พี่น้องครับ แม้เราจะไม่ได้เป็นอัครสาวก แต่เราก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าใช่ไหมครับ และการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ต้องการอะไรจากเรา ไม่ต้องการความ สำเร็จ แต่ต้องการ จิตใจของเรา ต้องการตัวของเราในการที่จะเดินไปกับพระองค์ เมื่อเราสามารถที่จะเดินไปกับพระองค์ เราก็สามารถที่จะให้ตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น พี่น้องผู้สูงอายุครับท่านเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลาน ขอให้พวกเราได้ขยันหมั่นเพียรในการที่จะเตือนลูกหลาน ทุกคน แม้ว่า เขาจะโตขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเกรงใจเขา เมื่อเขาทำผิดเราก็บอกว่าลูก ลูกทำผิดแล้วนะ ไม่ใช่ไปเงียบทำให้เขาได้ใจ และดังนี้ การเป็นสาวกของพระเยซูเจ้านั้น ก็จะตกเข้ามาในแต่ละครอบครัวตระหนักให้ดีว่า เราเองก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น ให้รักพระเป็นเจ้ามากขึ้น วันนี้เรื่องของ พระเยซูเจ้า ได้ เรียกอัครสาวกทั้งสิบสองคนมา แล้วก็ประทานอำนาจให้พวกเขา ขับไล่ปีศาจ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บไข้ทุกชนิด สาวกสิบสองคนนี้มีนามดังนี้พี่น้องก็ได้ยินมาแล้ว คือซิมอนเปโตรอันเดรียา ยากอบจอห์นน้องชายเขาเนี่ยนะครับ ฟิลิปและบาโทโลมิวโทมัสมัทธิวชื่อว่าเป็นคนเก็บภาษีมาก่อนนะครับ แล้วก็ซิมอน และยูดาสอิสคาริโอตทั้งสิบสองคนเนี่ย พระองค์ทรงส่งเข้าไป ไปฝึกงาน และทำหน้าที่แทนพระองค์ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าบุคคลเหล่านี้ มาในรูปแบบใหม่ก็คือเป็นพระสงฆ์ ที่ ถูกส่งไปอยู่ในที่ต่างๆ แล้วก็ยังมีบรรดานักบวชที่มีกระแสเรียกที่จะช่วยเหลือประชากรของพระบิดาเจ้านี้นะครับ งานที่พระองค์ให้แก่เขานั้นก็ไม่แตกต่างจากงานที่พระองค์ได้มอบให้แก่บรรดาศิษย์ก็คือ มีอำนาจขับไล่ปีศาจ ซึ่งทุกๆวันนั้น เมื่อ พวกเรา มีการ ขับไล่ ผี ในบุคคลต่างๆที่ มันเข้าไปสิงในรูปแบบต่างๆอย่างเช่น คนที่ทำบาปเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นลูกของผีแล้ว และคนที่ได้รับการอภัยบาปเขาก็มาเป็นลูกของพระบิดาเจ้าเสียใหม่ นอกนั้นก็รักษาโรคเนี่ย การ รักษาโรคทางด้านฝ่ายจิตใจก็มีความสำคัญไม่น้อย คือ ได้รับการเยียวยาจากพระวรสารจากคำแนะนำ ของพระสงฆ์ ในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เวลาที่หลงผิดไปแล้ว แล้วก็ ความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆทางฝ่ายวิญญาณก็ได้รับการอภัยด้วยศีลอภัยบาปการกลับใจและศีลอภัยบาปนะครับ นอกนั้น ในเวลาที่สัตบุรุษกำลัง ป่วยเนี่ยก็ มีการ โปรดศีลเจิมเพื่อจะให้สัตบุรุษนั้นมีพลังเข้มแข็งขึ้นอันนี้ก็คืองานงานหนึ่งที่พระศาสนาจักรได้รับมาจากพระเยซูเจ้าและทำ หน้าที่แทนบรรดาพระสาวกทั้งหมด ฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าพวกเรามองดูแล้วก็คือพระบิดาเจ้า ที่ เลือกบรรดาพระสงฆ์ให้ทำงานของพระองค์ ก็ขอให้พี่น้องได้โปรดภาวนาให้แก่บรรดาพี่สงฆ์ของพี่น้องมากๆให้ท่านเหล่านั้นได้ยืนหยัดความเชื่อยืนยันความเชื่อของตนเอง ปฏิบัติสิ่งที่ตัวเองสอนพี่น้องเพื่อเขาจะได้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ให้พี่น้องได้เดินหน้าไป ในฐานะเป็นลูกของพระเป็นเจ้าก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์